ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ห้ามทำอาชีพนี้ เพราะจะทำให้ร่ำรวยได้ยาก สำหรับใครคนใดก็ตาม ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆ ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ด้วย เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้ท่านนั้นสำรวจบนฝ่ามือของท่าน ว่ามีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้ามีให้ท่านนั้นห้ามทำอาชีพเหล่านี้เด็ดขาด เพราะว่าถ้าทำอาชีพนี้จะทำให้ชีวิตร่ำรวยได้ยาก คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ปรากฏขึ้นยิ่งเห็นชัดหรือยิ่งมีเยอะ ชีวิตของท่านนั้นยิ่งต้องต่อสู้อย่างหนักหน่วง ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องลำบากตรากตรำฟันฝ่าทุกปัญหาโดยตนเอง ตั้งแต่เล็กจนโต ชีวิตนี้เป็นดวงชะตาที่ตอนเด็กๆ เคยทุกข์ยากลำบากมากที่สุด แล้วยังเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น จึงต้องทำใจไว้ว่า เมื่อเราได้ช่วยอะไรใครไปแล้ว มันก็แล้วกันไป ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอาชีพของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือห้ามทำ อย่างแรกคืออาชีพกงสี คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก เป็นกับเหมือนหัวเรือใหญ่ในการเลี้ยงครอบครัว คนในครอบครัวจะไม่สนใจ และจะสร้างหนี้สินให้ท่าน ทำอะไรมาก็แล้วแต่ ท่านจะเป็นคนที่ไปเป็นคนจัดการหนี้สินที่คนอื่นได้สร้างมา แต่ถึงเวลาแบ่งผลประโยชน์ เขาก็จะเอาในส่วนที่เขาต้องได้มัน หรือมาเอาในส่วนของท่านไปด้วยซ้ำ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ มักจะเป็นคนที่เหนื่อยเปล่า หรือเหนื่อยใจมาก เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ซึ่งอาชีพที่คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือไม่ควรทำอีกก็คือ อาชีพพนักงาน ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท ท่านจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในสิ่งที่ท่านนั้นได้รับผิดชอบ แต่ว่าบริษัทนั้นตอบแทนกับผลงานที่ท่านได้ทำนั้น ได้ไม่สมควรกับผลงานที่ท่านได้ทำ ท่านจะทำผลกำไรให้บริษัทมากมายมหาศาล แต่เขาก็ให้เงินเดือนท่านไม่สมควรกับผลงานที่ท่านสร้างให้ แล้วต้องบอกว่าท่านสร้างผลกำไรให้เขาได้มากกว่า ท่านมีโอกาสที่จะเป็นหัวหน้าทีมนำพาทีม แต่ถึงเวลาเขาก็จะไม่เห็นผลงานท่านเลย เขาไม่ได้ให้ตำแหน่งท่านก่อน เขาจะมองเห็นท่านนั้น เป็นคนที่อยู่นอกสายตาเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเป็นคนที่ทำงานปิดทองหลังพระ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบ่น ท่านเป็นคนที่มีความสามารถ และบุคคลใกล้ตัวท่านนั้นก็จะใช้ผลประโยชน์จากท่าน ท่านนั้นเปรียบเหมือนบุคคลสำคัญสำหรับเพื่อนร่วมงาน แต่เมื่อหมดผลประโยชน์แล้ว เขาจะไม่เห็นหัวท่านเลย เพราะฉะนั้นในหลายๆ ครั้งในชีวิตของท่าน เวลาใครก็แล้วแต่ เขาอยากได้ผลประโยชน์จากท่าน แต่เมื่อพอเวลาผ่านไปได้เท่านั้นแหละ เขาก็จะถีบหัวท่านออก การจะประกอบอาชีพเป็นลูกน้องคนอื่น ก็สามารถทำได้ แต่ว่าทำได้แค่ไม่เกินระยะเวลาสั้นๆ 6 หา 7 ปี ไม่เกิน 10 ปี เพราะไม่งั้นแล้ว ท่านจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้ ท่านจะเป็นลูกน้องคนอื่นทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วจึงอยากแนะนำว่า ในระหว่างนี้ให้ท่านเรียนรู้ว่าท่านทำอะไรก็ได้ที่ท่านถนัด สร้างทางคู่ขนานไปด้วย ชะตาของท่านนั้นเหมาะแก่การเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่การเป็นเจ้าของธุรกิจของท่านนั้น ไม่ควรขายของให้คนที่มักติดหนี้สิน เพราะเป็นการขายของให้ลูกค้าที่ติดหนี้ มันเรียกเก็บคืนได้ยากมากจริงๆ รวมทั้งการปล่อยกู้เงิน คนทำธุรกิจปล่อยกู้ ทวงยากทวงเย็น บางคนก็เบี้ยวหนี้สินไปด้วยซ้ำ บางคนก็ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย ท่านก็จำเป็นต้องได้พูดดีกับเขา เพราะเราอยากได้เงินเราคืน ก็ต้องบอกแบบนี้ อาจจะใช้เวลายาวนาน แต่มันก็ยังได้กลับมาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัว ท่านก็มีโอกาสที่จะร่ำรวย แต่ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้น ต้องทำบริษัท ทำธุรกิจของท่าน การบริหารจัดการต้องเป็นรูปแบบของบริษัท ไม่ใช่รูปแบบของพี่น้องอยู่ร่วมกัน คือทำแบบนั้นไม่ได้ คือเอาพ่อแม่ พี่น้อง เครือญาติของท่านนั้นมาเป็นลูกน้องไม่ได้ เพราะว่าท่านนั้นจะไม่สามารถควบคุมธุรกิจของท่านได้ เพราะท่านนั้นจะไม่สั่งงานเขาได้ ลงโทษเขาไม่ได้ สุดท้าย ท้ายสุดแล้ว ไปตามง้อญาติพี่น้องของท่าน ไปทำงานแทนเขา ไปใช้หนี้แทนเขา และเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าของท่าน เพราะฉะนั้นแล้ว ทำธุรกิจจึงเอาญาติพี่น้องมาเป็นลูกน้องบริวารไม่ได้ และถ้าท่านเอาบุคคลภายนอกมาเป็นลูกน้อง ท่านจะมีคนที่จะต้องทรยศหักหลังท่าน มันก็คือเป็นเรื่องของกรรมนั่นเอง ชีวิตนี้ของท่านนั้นเกิดมาเพื่อที่จะถูกคนอื่นเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นทั้งชีวิตนี้ต้องทำสัมมาอาชีพ ท่านทำเกี่ยวกับหวย ท่านก็ทำไม่ขึ้น อาชีพที่เหมาะสมกับท่าน ก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจ อาชีพที่เหมาะสมควรทำก็คือการเป็นลูกน้อง ลูกจ้างคนอื่น เพราะว่าท่านจะปั่นให้ธุรกิจของเขาร่ำรวย เพราะฉะนั้นแล้ว ชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จึงเป็นดวงชะตาที่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองดีที่สุด และก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชีวิตของท่านก็จะประสบผลสำเร็จได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับใครคนใดก็ตามที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายใหม่ๆในคลิปหน้า